หนังสือที่เกี่ยวกับการลงทุนหุ้นสำหรับมือใหม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mangmao Journey นะครับผมพบกับผมนะครับเมาโดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังสือที่เกี่ยวกับการลงทุนหุ้นสำหรับมือใหม่นะครับคือด้วยความที่ผมเนี่ยก็เพิ่งมาลงทุนนะเพื่อนๆก็ใช้เวลาไม่นานนะแป๊บเดียวแค่สองปีเองนะครับแล้วก็มันยังมีข้อมูลหลายๆอย่างที่เราต้องศึกษาเยอะมากแต่บางทีเราก็ศึกษาไกลไปหน่อยนะมันมีหนังสืออยู่ข้างกายผมนี่แหละที่ซื้อมาตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่เคยได้อ่านกับมันจริงจังสักทีนะครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเราข้ามขั้นมันเกินไปหน่อยเนาะเราก็เลยย้อนกลับมาอ่านหนังสือเล่มนี้ซึ่งพออ่านแล้วแบบเฮ้ยมันมีประโยชน์มากเลยนะมันมีประโยชน์จริงหนังสือเนี่ยชื่อว่าคู่มือเริ่มต้นลงทุนหุ้นนะครับผมของค่าย Think Beyond นะครับเขียนโดยครูปฐมก็ขออนุญาตอ้างอิงหน่อยละกันนะครับขอบคุณสำหรับหนังสือนะครับทีนี้อ่ะให้ดูก่อนหน้าปกว่าเป็นยังไงนะครับผมคู่มือเริ่มต้นลงทุนหุ้นนะครับนี่สำหรับมือใหม่เลยเนาะเหมือนกับว่าตั้งแต่นับหนึ่งจนถึงเล่นเป็นเลยนะครับในหนังสือเล่มนี้ผมก็อยากจะมาสรุปหัวข้อให้เพื่อนๆฟังว่ามีหัวข้ออะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนแล้วกันนะครับว่าหนังสือเนี่ยมันจะมีสี่บทหลักๆนะครับผมเขาก็จะพูดถึงเรื่องของปูพื้นฐานทำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหุ้นนะครับแล้วก็บทที่สองนะครับเขาก็จะบอกในเรื่องของโลกของหุ้นพูดถึงการวิเคราะห์หุ้นว่ามีหลักการในการวิเคราะห์ยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยในหนังสือเขาบอกว่าจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาของการลงทุนนะครับผมนำเสนอตัวอย่างที่มักจะเกิดขึ้นกับนักลงทุนนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์กันประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเป็นลงลึกกันอีกทีหนึ่งแล้วก็บทที่สี่นะครับเหมือนกับเป็นการนำเสนอตัวอย่างจากการลงทุนจริงๆนะครับผมแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะประยุกต์ใช้ได้ยังไงบ้างนะครับก็ถือว่าน่าสนใจเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูหัวข้อแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับผม แล้วก็สำหรับบทที่หนึ่งนะครับเขาจะมีหัวข้อย่อยๆนะครับผมเขาถามคำถามแรกมาว่าทำไมถึงต้องลงทุนในหุ้นนะครับหุ้นเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงนะครับหนังสือก็มีการบอกหัวข้อย่อยๆประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าหนึ่งคือได้เป็นเจ้าของร่วมนะครับก็คือได้เป็นเจ้าของร่วมกับบริษัทหรือธุรกิจใหญ่ๆในตลาดหุ้นนะครับในตลาดหลักทรัพย์เพื่อนๆมีเงินสิบล้านเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ธุรกิจไซส์ขนาดนี้ถูกต้องไหมแต่ว่าเราอาจจะลงทุนในหลักพันก่อนก็ได้อย่างอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็เพิ่งลงทุนในหลักพันนะครับผมตอนเริ่มแรกแล้วก็ค่อยๆปรับพอร์ตขึ้นมาให้จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆศึกษาควบคู่กันไปด้วยแล้วก็ได้ถือหลายๆธุรกิจเลยนะที่เราแบบสนใจนะครับแล้วก็ข้อที่สองนะครับหนังสือเขาบอกว่ามีผลตอบแทนที่ดีนะครับผลตอบแทนก็อย่างที่ผมเคยบอกไปใน อี พี ก่อนๆนะครับผมว่ามาจากสองรูปแบบเนาะก็คือหนึ่งคือเงินปันผลนะครับผมแล้วก็สองคือส่วนต่างของราคาหุ้นนะครับถ้าหากว่าศึกษาได้ดีพอเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนตามสองข้อนี้เลยนะครับผมซึ่งหลายๆคนก็ประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นไปแล้วแต่หลายๆคนที่ศึกษาไม่เพียงพอหรือว่าเจอ วิกฤตพอดีเนี่ยก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จกันได้ แล้วก็ข้อที่สามนะครับผมเป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆมีเงินที่จะทำธุรกิจเนี่ยหนึ่งล้านบาท แต่ว่าเราก็สามารถลงได้แค่ธุรกิจเดียวคือธุรกิจที่เราทำเนาะแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยก็จะสามารถกระจายความเสี่ยงได้ แบ่งเงินไปลงธุรกิจนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมจะถือหลายๆตัวก็ย่อมได้นะครับเพราะว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงด้วย ว่าตัวนั้นไม่ดีตัวนี้อาจจะดีก็ได้ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีในการลงทุน ทีนี้หนังสือบอกว่าถ้าจะเริ่มเล่นหุ้นเนี่ยจะเริ่มเล่นจากอะไรก็ไปเซเว่น
ไปเซเว่น
เฮ้ยไม่ใช่ ล้อเล่นนะครับผมอย่าซีเรียสนะครับห้าบาทสิบบาทของผมนะฮะเหมือนกันนะครับก็คือไปเปิดพอร์ตหุ้นกับโบรกเกอร์นะครับผมหรือว่าธนาคารที่เราสนใจนะครับอันนี้เนี่ยเป็นอีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับเขาบอกว่ากุญแจแห่งความสำเร็จเนี่ยมีอะไรบ้างมันแบ่งเป็นสี่หัวข้อนะซึ่งผมอ่านมาแล้วแบบเฮ้ยใช่มันใช่เลยมันคือคุณสมบัติที่นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยควรจะมีเลยนะครับคือข้อแรกเนี่ยก็คือต้องมีความรู้นะครับผมก็ต้องตั้งใจศึกษาหาความรู้เนาะแล้วก็ข้อที่สองนะครับเขาบอกว่าต้องเป็นคนช่างสังเกตนะครับศึกษาข้อมูลอะไรบางอย่างแต่เราสังเกตเห็นจุดที่แตกต่างจากที่คนอื่นเขาเห็นนะครับสังเกตอีกมุมนึงที่รู้ว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับตัวเราได้เนี่ยมันทำให้เราเข้าไปก่อนได้ทีนี้ข้อที่สามครับเขาบอกว่ามีวินัยครับผมผมก็จะยกตัวอย่างมานะครับจาก อี พี ก่อนๆที่เคยคุยกันนักลงทุนที่ดีเนี่ยก็ควร cut loss นะครับแล้วก็ let profit run นะครับแต่ถ้าหากว่านักลงทุนเม่า
เมา
เนี่ยอย่างเราเนี่ยก็คงจะแบบ cut profit เนาะแล้วก็ let loss run ใช่ไหมครับซึ่งผมก็เจอมากับตัวเลยนะครับผมทำเองนะครับผมก็เป็นเม่าอย่างแท้จริงเลยนะฮะก็ตอนนี้ก็ปรับปรุงตัวแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับข้อสุดท้ายเนี่ย
ข้อสุดท้ายเนี่ย
เขาบอกว่ามีทุนครับผมมีความรู้ช่างสังเกตมีวินัยมาแล้วแต่ไม่มีทุนเนี่ยคือเศร้าเลยนะครับผมทุนเนี่ยก็ต้องมาจากการบริหารจัดการเงินจากรายรับส่วนตัวให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเอามาลงทุนในหุ้นนะครับผมอาจจะศึกษาไปก่อนแล้วก็เริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับยังไม่จำเป็นต้องลงเงินเยอะมากนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ยเราก็อาจจะสูญเสียเงินทุนไปได้เยอะนะครับผมอย่างผมเองเนี่ยมาพร้อมกับความรู้ที่ยังไม่มากพอเนี่ยก็เคยขาดทุนไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงเคยเจอเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกเพื่อนๆด้วยความหวังดีนะครับว่าศึกษาหาความรู้ไปคนช่างสังเกตนะครับมีวินัยในตัวเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับจัดการเรื่องทุนของตัวเองด้วยนะครับก็ขอสรุปหัวข้อแรกๆของหนังสือเล่มนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้ามีหัวข้อไหนที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเมาโดจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เมาโดด้วยนะครับผมกด Subscribe ให้กับช่อง Mangmao Journey ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเมาโดก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ